มุมมองของเหตุการณ์ที่แตกต่าง สร้างสรรค์ สมดุล เคารพสิทธิ์ของคนที่ตกเป็นข่าว เน้นการทำข่าวเชิงรุก มุ่งตรวจสอบนโยบายรัฐ
การขนย้ายขนถ่ายข้าวข้ามฝั่งจริงครับ
เจาะปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน อธิบายปรากฏการณ์ข่าวอย่างรอบด้านผ่านรายการเปิดปมสารคดีเชิงข่าวสืบสวนเพื่อตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชัน ปกป้องผลประโยชน์สาธารณะโดยข้อมูลที่รอบด้านและเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร สารคดีเรียลิตี้ที่จะติดตามชีวิตคนหรือกลุ่มคนที่สะท้อนประเด็นของสังคมในแง่มุมที่แตกต่างหลากหลาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะในรายการสถานีประชาชนค่ะ
สถานีประชาชนเปิดพื้นที่เพื่อเป็นสื่อกลางรับเรื่องร้องเรียนและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนประสานกับหน่วยงานติดตามคนหาย ตอบโจทย์เปิดพื้นที่สนทนาให้ทุกฝ่ายร่วมค้นหาคำตอบในประเด็นสาธารณะ ค้นหามุมมองที่แตกต่างสร้างแรงบันดาลใจในรายการมองมุมใหม่ เวทีสาธารณะเปิดเวทีรับฟังแลกเปลี่ยนมุมมองและข้อเสนอเพื่อสร้างและพัฒนานโยบายสาธารณะตามวิถีประชาธิปไตยโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทุกปัญหาของประเทศจะแก้ไขหรือเดินหน้าด้วยนโยบายอย่างไร ข้อมูลและการมีส่วนร่วมของประชาชนพลังจากความคิดของประชาชน เสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทย เกาะติดสถานการณ์เตือนภัยให้ข้อมูลที่เชื่อถือได้กับรายการรู้สู้ภัยพิบัติ รู้ทันปัญหาเศรษฐกิจ ติดตามตรวจสอบผลกระทบจากนโยบาย ในรายการชั่วโมงทำกิน และรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของโลก ในรายการทันโลกกับชัยรัตน์ถมยา เปิดมุมมองที่แตกต่างกับรายงานข่าวศิลปะวัฒนธรรมบันเทิง เสนอมุมมองรอบด้านอย่างสร้างสรรค์ ผ่านรายการศิลป์สโมสร สุดสัปดาห์เมืองไทย เข้าถึงวิถีท้องถิ่นอย่างเข้าใจในความหลากหลายทางวัฒนธรรม